คำถามเกี่ยวกับทวินเฟลม ทำไมผู้คนถึงคิดว่าทวินเฟลมเป็นอะไรที่พิเศษนักหนา ในเมื่อสัมพันธภาพทั่วๆไป ต่างก็มีพลังงานที่มีความฉลาดได้เหมือนกัน ทั้งยังสามารถทำงานร่วมกันในเวลาเดียวกันตามที่คิดเหมือนพวกทวินเฟลมด้วย คำตอบ ทวินเฟลมคือผู้ที่มาส่งสารหรือส่งข้อความของความรักอันศักดิ์สิทธิ์นี้ และนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาพิเศษกว่าคู่อื่นๆทั่วไป จริงอยู่ที่ทุกคนมีคู่ทวินเฟลม แต่มีเพียงไม่กี่คู่เท่านั้นที่จุติลงมาเกิดพร้อมกันในภพชาติเดียวกัน ซึ่งผู้ที่เกิดก่อนและตื่นรู้ในการเชื่อมต่อของทวินเฟลมก่อนเป็นผู้ส่งสาร ส่วนความสำคัญที่พิเศษของแมทริกทวินที่มีต่อโลกใบนี้ คือการเป็นประจักษ์พยานในเรื่องนี้ และก็จริงอยู่ที่พวกเราทุกคนล้วนเป็นพลังงานมวลรวม ที่อาจสามารถทำบางอย่างได้เหมือนพวกเขา แต่พวกเราจะเผยแพร่ข่าวสารเหล่านี้ได้อย่างไร โดยปราศจากซึ่งพยาน และนี่คือเหตุผลของความพิเศษของคู่ทวินเฟลม ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ